เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพนะครับ
Thanks for joining us. We're now ready for questions.
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Panda jr YouTube Channel กันอีกเช่นเคยเนี่ยคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาอยู่กับ อี พี สุดท้ายของซีซั่นนี้ของ Wayne Rooney กับ southampton ครับผมคุณผู้ชม เกมที่ สามสิบเจ็ด ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะเป็นเกมที่อาจจะตัดสินแชมป์เลยก็ได้นะครับผมเราต้องการเพียงแค่เสมอกับชนะเท่านั้น หนึ่ง เกมจากวันนี้ทั้ง สอง เกมเราก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วครับผมคุณผู้ชม นักข่าวก็ได้ถามเราว่า คุณคิดว่าวันนี้คุณจะคว้าแชมป์ไปเลยหรือเปล่านะครับผมผมคิดว่ายังไงเราก็มีโอกาสสูงนะครับ เราต้องการเพียงแค่เสมอจากหนึ่งในสองเกมเท่านั้นนะครับ หรือว่าเราชนะไปเลย เราก็จะคว้าแชมป์ทันทีโอกาสมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องแชมป์ปีนี้อย่างแน่นอนเกมที่แล้วคุณเจอกับเบอร์ลี่เนี่ยลูกทีมของคุณเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งไหมกับเกมนี้ ผมคิดว่านะเด็กของผมเนี่ยยังไงก็ดีพอที่จะชนะเบอร์ลี่อีกหนึ่งเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเคยนะครับแต่ว่าประมาทไม่ได้อยู่แล้วนะครับเบอร์ลี่ได้เล่นในบ้านตัวเองเกมที่แล้วเนี่ยเราได้เล่นในบ้านเรานะครับเราชนะได้แต่เกมนี้เราไปเล่นที่บ้านของเบอร์ลี่เบอร์ลี่ก็อาจจะเล่นได้ดีกว่าเราก็เป็นไปได้นะครับคุณคิดว่าวันนี้มีโอกาสมากน้อยเพียงใดที่เบอร์ลี่จะเล่นได้ดีกว่าคุณนะครับผมคิดว่านะครับผมยังไงพวกเขาก็มีโอกาสอย่างที่ผมบอกนะครับเล่นในบ้านแต่ว่าจะสู้เด็กของผมได้หรือเปล่า เก้าสิบ นาทีจะเป็นเครื่องพิสูจน์และก็เครื่องตัดสินเกมนี้จะเป็นเกม
Thank you for attending, everyone.
ที่ตัดสิน
We're now just going to wrap up the questions.
แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปชมเกมที่บ้านของเบอร์ลี่กันเลยครับ เกมที่เทิร์ฟมอร์ในวันนี้นะครับผมบ้านของเบอร์ลี่จะเป็นศึกตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงถ้าเราเสมอหรือชนะนะครับผมแต่ถ้าเราแพ้เนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังจะมีโอกาสอยู่นะครับกับอีกเกมที่เหลือเบอร์ลี่เจ้าถิ่นวันนี้มาพร้อมกับแผน สี่ สี่ สอง แบบ false นะครับผมนักเตะที่น่าจับตามองเนี่ยปีกซ้ายอย่างแม็กเนลนะครับผมกองกลางอย่างเวสต์วูดกับโคลกนะครับผมคุณผู้ชมกองหน้าอย่างวูดเนี่ยผมคิดว่าตัวที่น่าสนใจก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับอ้อผู้รักษาประตูอย่างนิกโป๊ปด้วยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับคุณผู้ชมมาดูกันซิว่า southampton ที่ฟิตพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจะบุกไปคว้าแชมป์ที่เทิร์ฟมอร์ได้หรือเปล่าไปชมเกมที่ สามสิบเจ็ด ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเลยครับ เอาเลยครับผมแดนนี่อิงส์ยังมีอีกสองเกมให้เขาเนี่ยได้ลุ้นทำลายสถิติไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ยิงถล่มทลายเลยครับคุณผู้ชมและเกมที่เทิร์ฟมอร์ในวันนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะเทิร์ฟมอร์เนี่ยเป็นสนามของเบอร์ลี่นะครับผมมาดูกันซิว่าเขาเนี่ยจะหยุดยั้งการคว้าแชมป์ของ southampton ได้หรือเปล่านะครับผมผู้รักษาประตูอย่างโป๊ปเนี่ยจะเอาเดนนี่อิงส์อยู่หรือไม่นะครับผมเกมนี้ตัดสินกันเลยครับ บอลกาบขวาของโลตันครับเปิดเข้าไปด้านในแล้วเอ้าบูดได้โมงครับลูกนี้โอ้โหจะดับฝัน southampton ตั้งแต่ตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับแม่เจ้าถิ่นเบอร์ลี่ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากลูกครอสจากทางด้านข้างปีกขวานะครับผมแล้วก็เป็นนี่เลยสไตรเกอร์ของพวกเขาอย่างบูธนะครับที่โอ้โหตัวค่อนข้างดีเลยนะครับผมรูปร่างโอเคเลยนะนักเตะคนนี้โมงจอจอเข้าไปได้ครับตรงนั้นเหมือนจะมีตัวประกบด้วยแต่ว่าโอ้โห ขึ้นไม่สู้จริงๆครับน่าจะเป็นเบตนาเรกนะครับที่ยืนบังอยู่แต่ว่าโอ้โหเบตนาเรกพยายามจะใช้เท้าเล่นนะครับผมในระหว่างที่วูดเนี่ยใช้หัวเล่นนะครับคุณผู้ชมตามนั้นเลยครับผมก็โดนแทรกตัวเข้าไปมงแบบนี้แองกัสกันจอจอหมดสิทธิ์รับจริงๆครับผมคุณผู้ชมตามหลังเลยครับ southampton ตอนนี้คริสวูดมงประตูที่สิบห้าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งประตูต่อศูนย์ของเจ้าถิ่นครับ เทเลอร์ลากขึ้นมาทางกาบซ้ายแล้วแล้วจังหวะนี้คืนไปที่แม็กเนลแล้วเวดวูดครับให้ออกต่อไปที่ซ้ายที่เทเลอร์เปิดเข้ามาเอาอีกแล้วอู้หูวูดครับผมลูกกาอากาศนี่เยี่ยมจริงๆนะแล้วก็มีใบเหลืองย้อนหลังตรงนี้นะครับเบนเล็กเนี่ยเหมือนจะไปแซะในจังหวะก่อนหน้านี้เลยครับคุณผู้ชมแล้วก็โอ้โหเมื่อกี้นี่เกือบโดนมงจ่อๆเข้าอีกแล้วครับเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ด่วนเลย ลูกตั้งเตะจากประตูของแองกัสกันขึ้นมาที่เลมิน่าเอาบอลลงโอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่าสู้ไม่ได้เลยครับแต่ว่าบอร์ดพราวเนี่ยมาแก้ให้ได้นะครับเอาบาดาออกต่อไปทางด้านซ้ายที่ทางฝั่งของอันซูฟาติโอ้โหดูอันซูฟาติหลอกจังหวะนี้ครับโคตรสวยครับคุณผู้ชมลากเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วปาดเข้าไปด้านในโอ้โห โดนไทคอฟสกี้ครับเคลียร์ทิ้งออกไปนะครับเป็นคอร์เนอร์แรกของเจมส์วอร์ดพราวในเกมนี้เปิดเข้าไปลุ้นด้านในเดนี่อิงเทคตัวขึ้นมงแต่ว่าแม่โดนสกัดล้มลงไปแต่ว่าบอลยังอยู่หน้าประตูเบนนาเล็กเป็นกองหลังก็จริงแต่ว่าลองยิงดูโอ้โห ยิงไกลลูกนี้ <laughs> ซัดแบบนี้ยิ่งกว่าเจมส์วอร์ดพราวอีกครับคุณผู้ชมโอ้สวยจริงครับเบนนาเรกเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กนะครับคุณผู้ชมโอ้ไม่คิดว่าจะยิงไกลได้ดีขนาดนี้เราไม่มีทางเลือกนะครับในช็อตเมื่อกี้ถ้าไม่ตัดสินใจยิงเนี่ยจะต้องจ่ายออกไปทางด้านซ้ายเพื่อที่จะ cross บอลเข้าไปตรงกลางนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะได้โหม่งเนี่ยมันน้อยนะครับผมดูในกรอบเขตโทษดินักเตะของเบอร์ลี่โคตรเยอะนะครับนั่นเลยครับแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของเบนนาเรกครับที่ยิงจากระยะหัวกะโหลกบอลนี่โอ้โหดูวิถีโค้งของมันครับปั่นโค้งไปเสียบสามเหลี่ยมไกลลูกนี้โอ้โหโป๊บนี่หมดสิทธิ์รับจริงๆครับคุณผู้ชมเป็นประตูสำคัญของพวกเราครับผมตีเสมอได้สำเร็จเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ครับบอลอยู่ที่โครกจังหวะนี้จะไปครับโดนแซะจากข้างหลังผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับทดเวลาบาดเจ็บนะสองนาทีกำลังจะหมดลงแล้วในครึ่งแรกคุณผู้ชมโดนหวดทิ้งบอมยาวขึ้นมาเคลียร์ไม่พ้นครับผมจังหวะนี้ซ้ายเป็นแม็กเนลสไลด์ดักทางไปเลยครับซาลิซูแล้วซาลิซูสไลด์เสียบไปอีกทีนึงแต่ว่าอุ้ยจังหวะนี้เหมือนจะไปเล่นโดนคนมากกว่าจะไปเล่นที่บอลนะครับมีสิทธิ์ที่จะโดนใบแดงแต่ว่าอาผู้ตัดสินได้แค่ตักเตือนครับลูกนี้โอ้โหความโหดของรถถังฝั่งเสาครับเอาละครับเป็นฟรีคิกสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับระยะสามสิบสี่หลาเปิดหยอดเข้าไปตรงกลางโหม่งที่เมโรโบกินแล้วยังได้อยู่ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปแก้เกมในครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีจะแชมป์หรือเปล่าติดตามกันไปครับ เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะ play safe เลยนะครับเบนอาเล็กเนี่ยใบเหลืองไปแล้วแต่เหลือเชื่อนะจังหวะสุดท้ายเนี่ยซาลิซูไม่โดนเหลืองนะครับสไลด์ขนาดนั้นโอ้โหยังหนีใบเหลืองมาได้ผมก็เหลือเชื่อเหมือนกันครับโลเมอูลงไปแทนซาลิซูเลยแล้วกันนะครับเริ่มหัวร้อนและซาลิซูแล้วก็วอลเกอร์ปีเตอร์ออกมาเปลี่ยนกับเวลาลี่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมจริงๆโลเมอูเนี่ยเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเล่นได้ดีขนาดไหนในอีกสี่สิบห้านาทีที่เหลือไปชมเกมตัดสินแชมป์นี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ คอร์เนอร์ของทางฝั่งเจ้าถิ่นเบอร์ลี่นาทีที่ ห้าสิบสอง ครับคุณผู้ชมเปิดเข้าไปลุ้นด้านในรถซัดเลยครับสตีเฟนแต่ว่าโอ้โหแองกัสกันยัง super save ในช็อตนี้เอาไว้แล้วจะสวนกลับแต่ว่าเหมือนจะสวนกลับไม่ได้ด้วยนะครับไปโดนแฮนด์บอลตรงนี้โอ้โหระยะ ยี่สิบห้า หลาครับคุณผู้ชมดูกันซิว่าแองกัสกันจะเอาอยู่หรือเปล่าหรือจะพ้นกำแพงหรือเปล่าในช็อตนี้ ได้ลุ้นเลยครับลูกปั่นฟรีคิกของสตีเฟนมาดูภาพช้าตรงนี้ครับว่าออกไกลหรือเปล่านะครับแม่เหมือนจะติดไซก้อยนิดๆนะครับถ้าไซโป้งเนี่ยน่าจะได้ลุ้นกว่านี้ บอลของโลเปอูครับออกขวามาตัดเข้าไปตรงกลางเลมิน่าเห็นเพื่อนทำมือครับแทงให้วิ่งเลยครับโอ้โห speed ต้นของอามาดาหลุดเลยครับแล้วซัดเลยครับอามาดาโอ้โหบอลเฉียดเสาไกลไปอย่างน่าเสียดายครับดีก็อามาดาอุ speed ต้นของเขานี่สุดยอดจริงๆนะครับฉีกหนีกองหลังถึงสองตัวแล้วก็ซัดลูกนี้แต่ว่ามันออกเสาไกลไปอย่างน่าเสียดาย เอาละครับเข้าสู่ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายตรงนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจะอยู่ในมือของพวกเราแล้วครับผมคุณผู้ชมแดนนี่อิงส์โคกเน่งเน่งลูกนี้ สอง ประตูต่อหนึ่งอาจจะเป็นประตูตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยก็ว่าได้ฮะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าคนเปิดก็แม่นนะครับผมคนโหม่งก็เนียบครับลูกนี้ไปที่จุดนัดพบกันได้ดีทั้งคู่ครับโอ้โหหยอดบอลมาแล้วนี่เลยครับจอจอแบบนี้หมดสิทธิ์รับจริงๆครับผมโป๊บเป็นประตูที่ สามสิบเก้า ของเดนี่อิงส์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง ประตูต่อหนึ่งกำลังจะแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับเหลือเพียงแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นที่เบอร์ลี่จะมีโอกาสขัดขวางการเป็นแชมป์ของเราเลยครับบอลอยู่ที่ครอกครับจังหวะนี้แล้วตัดเข้าไปตรงกลางที่สตีเฟนสตีเฟนคืนหลังไปก่อนนะครับผมที่ทากอฟสกี้โยนยาวขึ้นมาเพื่อที่จะลองลุ้นไกลดูบ้างครับตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นคุณผู้ชมแชมป์จะเป็นของเราเลยครับมีการเปลี่ยนตัวตรงนี้นะครับผมเบอร์ลี่เจ้าถิ่นแม่ก็เอาเจ็คโครกออกเลยนะครับผมเล่นไม่ออกนะครับเจ้าตัวในเกมนี้แดนกลางลูกตั้งเตะจากประตูของแองกัสกันขึ้นมา โลเมอูครับตัดเข้าไปตรงกลางที่เชอร์เดอร์ออกต่อไปทางด้านซ้ายแล้วอันซูฟาติวิ่งขึ้นไปแล้วเหมือนจะไม่ล้ำหน้านะครับตรงนั้นอันซูฟาติเนี่ยความเร็วไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับลากเข้ามาที่ริมเส้นแล้วเปิดหยอดเข้าไปด้านในแต่ว่าโอ้โหโป๊บอยู่ตรงนั้นหมดสิทธิ์ที่จะโหม่งครับผมดีโก้อามาดาโอ้เป็นเดนนี่อิงนะครับที่จะพยายามวิ่งไปโหม่งในจังหวะเมื่อกี้ไม่ใช่อามาดานะครับบอลอยู่ตรงกลางสนามของทางฝั่งสตีเฟนส์สตีเฟนออกบอลต่อไปเอ้าเหมือนจะแรงไปด้วยนะครับตรงนี้ทดเวลาบาดเจ็บสี่นาทีคุณผู้ชมถ่ายมาที่กองเชียร์เลยครับผมประวัติศาสตร์ของเวียนรูนี่กำลังจะถูกจารึกฮะโอ้โหมาคุมพรีเมียร์ลีกปีเดียวแล้วได้แชมป์เลยแบบนี้กับทีมระดับนี้ด้วยนะครับผมโอ้โห ต้องบอกว่าพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักหน่วงเลยครับเวลูนี่มีทั้งแพ้ชนะเสมอมามีหมดทุกรสชาติเลยครับคุณผู้ชมเปิดฉากมาไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าหลังๆมาเริ่มเข้าที่เข้าทางกันเริ่มดีขึ้นเลยครับแล้วตอนนี้บอลอยู่ทางกราบซ้ายที่เบรดี้แล้วเปิดเข้าไปด้านในบูดได้มงอีกทีนึงแต่ว่าบอลมันออกหลังไปครับคุณผู้ชมเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นของ southampton ภายใต้การคุมทีมของเวนรูนี่ถึงแม้จะเหลืออีกหนึ่งเกมแต่ยังไงพวกเราก็แชมป์อยู่แล้วเหลือเกมชูถ้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับคุณผู้ชมเราจะต้องดูภาพชูถ้วยนั้นเล่นมาขนาดนี้ผมไม่ยอมเด็ดขาดที่จะไม่เห็นช็อตชูถ้วยนะครับ และเกมชูถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะถูกจัดขึ้นที่เซนต์แมรี่สเตเดียมบ้านของ southampton นะครับพวกเราจะได้ชูถ้วยในบ้านของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนะครับผม southampton ในวันนี้จะไม่มีการเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังนะครับเนื่องจากว่าผมอยากจะให้นักเตะผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงที่แบกทีมของพวกเรามาทั้งหมดเนี่ยได้ชูถ้วยด้วยกันครบทุกคนนะครับรวมถึงตัวสำรองและคนที่ไม่ได้ลงด้วยนะครับผมถ้วยนี้มันสมเกียรติสมศักดิ์ศรีของเวนลูนี่จริงๆครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับทีมเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนำทัพโดยโอเล่กุนนาโซชาวันนี้เรามาดู line up ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันสักนิดหนึ่งครับดาวิดเดคาเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังจากซ้ายไปขวาเนี่ยอเล็กเตเลสลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็วัมบิซาก้านะครับผมสองกองกลางตัวรับเนี่ยแม็กโทมิเนเป็นกัปตันทีมนะครับผมแล้วก็ยืนคู่กับเนมันยามาติชนั่นเองสองปีกซ้ายขวาเนี่ยซ้ายเป็นดานิเอลเจมส์นะครับขวาเป็นโคโลนานะครับกองกลางตัวลุกตัวเก่งของพวกเขาเนี่ยบรูโน่เฟอร์นันเดสอย่างแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกใจเนี่ยคือคาเวิร์ดเลวินยืนหน้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่รู้ว่าย้ายมาตอนไหนทำไมผมไม่เห็นในตลาดซื้อขายนักเตะวะเนี่ยเอาละครับผมคุณผู้ชมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะพาคุณผู้ชมไปชูถ้วยที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมไปกันครับ สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมครับคุณผู้ชมเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์นี้นะครับและก็อาจจะเป็นจุดจบของซีซั่นนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมคุณผู้ชมหลังจากที่จบซีซั่นนี้แล้วเนี่ยเวนรูนี่ก็อาจจะมีทีมใหญ่ๆสนใจติดต่อเข้ามาให้ไปคุมทัพก็เป็นได้นะครับผมคุณผู้ชมและเกมชูถ้วยได้เริ่มกันครับผมต่อหน้าแฟนบอลเต็มอัฒจันทร์ของ southampton นะ บอลอยู่ที่เบตเตอร์เล็กนะครับคิดว่าเบตเตอร์เล็กเนี่ยจะไม่รอดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษรอดจนได้แชมป์เฉยเลยนะครับผมหลายๆจังหวะเนี่ยเป็นเบตเตอร์เล็กนะที่ช่วยเราเอาไว้บอลอยู่ที่วอร์พราวแล้วโอ้โหทางกลับซ้ายเนี่ยมีคนตามตัวอยู่นะครับไอ้คืนมาที่เลมิน่าออกต่อขวามา วอลเกอร์ปีเตอร์ฝากต่อกลับไปที่เลมิน่าแล้วให้บอลไปที่วอร์พราววอร์พราวต่อมาที่เลมิน่าเลมิน่าตักเข้าไปด้านในเดนี่อิงส์ อิงส์บนอยู่ครับแล้วให้คืนไปที่เลมิน่าเลมิน่าต่อไปที่วอร์พราวกลับไปที่เลมิน่าเลมิน่าให้ไปที่อิงจังหวะนี้พลิกตัวกลับมาได้สวยแต่ว่ายิงไม่ได้ครับโดนบังทางอยู่จังหวะนี้ซ้ายของเดนี่อิงแล้วซ้ายของอัลมาดาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคุณผู้ชมแม่ยิงผ่านมือดาวิดเดกอาไปได้ครับดิโก้อัลมาดา โอ้โหแชมป์อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับเกมนี้นี่บอกเลยว่าเล่นเพื่อศักดิ์ศรีล้วนๆนะครับเพราะยังไงเนี่ยเราก็เป็นแชมป์อยู่แล้วนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็จังหวะนี้เป็นความยอดเยี่ยมนะครับต่อบอลกันอยู่หน้าประตูตั้งนานแสนนานครับแล้วจังหวะนี้เดนี่อิงเหมือนจะยิงไม่ยิงครับแล้วก็มายิงซ้ายบอลกระดอนมาเข้าทางของดิเอโกอัลมาดาแปรซ้ายง่ายๆเข้าไปเลยครับลูกนี้แฮร์รี่แม็กควายกับทางฝั่งของเนมันยามาติชครับผมโอ้โหยืนมองกันอยู่ถึงสองคนแต่ว่าไม่มีใครกล้าแย่เข้ามาในกรอบเขตโทษครับสิบเอ็ดประตูของอัลมาดาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งประตูต่อศูนย์ของ southampton ครับ เอาเลยครับผมครึ่งแรกเนี่ยเรานำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับครึ่งหลังเริ่มกันยาวๆเลยครับผมคุณผู้ชมเพราะว่าผมไม่เปลี่ยนตัวอย่างที่ผมได้บอกไปอย่างข้างต้นนะครับเพราะว่าผมจะให้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงผมเนี่ยถือถ้วยพร้อมๆกันครับผมบอลอยู่ที่เตกาติโตโกโรนาโดนเบียดอยู่พยายามจะให้เข้าไปลักไก่ในกรอบเขตโทษแต่ก็ไม่ได้เอามาได้ต่อไปที่วอร์ดพราวเอาเลยครับลูกสวนกับมีซ้ายสุดแต่วอร์ดพราวให้ไม่ได้ครับโดนคาเวิร์ดเลวินครับตัดเกมไปตรงกลางสนามแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนสกอตแม็กโทมิเน่ออกแล้วก็ส่งกองหน้าอย่างทางฝั่งของเอดิสันคาวานี่ลงมาครับโอ้โหมาเปลี่ยนนาทีนี้มันจะทันไหมเนี่ยเล่นเป็นกองหน้าคู่แล้วนะครับตอนนี้แมนยูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว วอร์ดพราวออกกรอบไปทางด้านซ้ายที่อันซูฟาติตัดเข้าไปตรงกลางดีก็มาได้เอาเลยครับบอลอยู่ที่เดนี่อิงพลิกตัวกลับมาสวยแล้วซัดประตูโอ้โหลูกนี้กำลังจะบอกว่าซัดประตูที่สี่สิบของตัวเองในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเฉียวเสาออกไปเฉยเลยลูกยิงของเดนี่อิงส์โอ้ดาวิดเดเคอาร์เนี่ยอือหือถ้าตรงกรอบเนี่ยไม่น่าจะรับได้เลยครับเอาเลยครับเหลือเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นครับตรงนี้ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเป็นของเราพร้อมกับคลีนชีทครับ บอลอยู่ที่ดอนนี่วันเดอร์เบกครับให้ต่อไปที่พอพ็อกบ้าทดเวลาบาดเจ็บอีกสองนาทีก็จะโอ้โหลินเดเลิฟเติมขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับวันเดอร์เบกแทงทะลุขึ้นมาแล้วจังหวะนี้อารอมมาบิซากาขึ้นมาเล่นเป็นปีกขวาซะแล้วเปิดเข้าไปด้านในโมงทิ้งออกไปลูกนี้แล้วบอลไปตกใส่เท้าของเจเนโปซัดเต็มข้อเลยครับลูกนี้แล้วบอลลงพื้นผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับคุณผู้ชมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการสำหรับทางฝั่งของ southampton ครับนี่เลยครับต่อหน้าแฟนบอลและเป็นเดนี่อิงส์ยิงไปสามสิบเก้าประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้หาประตูที่สี่สิบไม่เจอจริงๆครับคุณผู้ชมมีโอกาสยิงในช็อตสุดท้ายนะครับแต่ว่าทำไม่ได้เองครับเอาละครับเราจะมาดื่มด่ำกับภาพบรรยากาศการรับถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปพร้อมๆกันคุณผู้ชมเราเหนื่อยกันมาตลอดทั้งซีซั่นนะครับเราแพ้บ้างชนะบ้างนะครับผมเสมอก็มีนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เราก็ผ่านเรื่องร้ายๆด้วยกันมาได้นะครับผมคุณผู้ชมสิ่งที่สำคัญที่สุดของทีมนี้นะครับเราแพ้บ่อยก็จริงนะครับแต่ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยเราชนะรัวๆและนักเตะของพวกเราเนี่ยมีใจนะครับผมคุณผู้ชมไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนั่นเองมันทำให้เราเนี่ยมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษจนถึงตรงนี้เลยครับแล้ววอร์ดพราวครับคุณผู้ชมกัปตันทีมของเราขาดเขาไม่ได้จริงๆนะในบางเกมที่เราเจาะไม่ได้เนี่ยเราก็ได้วอร์ดพราวที่ยิงไกลให้กับพวกเรานะครับจะเป็นคนชูถ้วยครับในแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สอง พันยี่สิบเอ็ด ครับผมคุณผู้ชมถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการของ southampton ได้ชูต่อหน้าแฟนบอลเสียทีนะครับคุ้มค่าและก็สมกับที่เรามุ่งมั่นทุ่มเทกันมาตลอดทั้งฤดูกาลนะ เปลี่ยนทีมระดับกลางตารางให้กลายเป็นทีมที่ต้องเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ภายในฤดูกาลเดียวครับสำหรับ Wayne Rooney ฟ้ามันค่อนข้างคลึ้มนะครับผมการชูถ้วยเนี่ยมันก็อาจจะมืดมืดนิดนึงนะครับผมคุณผู้ชมแต่ว่าแฟนบอลของเราเนี่ยก็อยู่จนจบเกมจนชูถ้วยเลยครับตรงนี้นี่เลยครับชมหน้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำซีซั่นนี้ฮะต้องชมเลยนะการตัดสินใจของ Wayne Rooney นะครับที่ดึงผู้รักษาประตูกลับมาจากการยืมตัวของสโต๊กซิตี้นะครับผู้รักษาประตูอย่างแองกัสกันเนี่ยก็ช่วยเราได้เยอะเลยครับคุณผู้ชมก็มาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษจนได้นะจุดจุดนี้เลยครับโอ้โหจุดพลุขึ้นไปท่ามกลางเมฆหมอกที่หนาแน่นขนาดนั้นจะมองเห็นอะไรวะนะพลุเนี่ยเอาเลยครับผมถ่ายรูปรวมกันนิดนึงนี่ครับผมยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษอีกหนึ่งทีมครับผม southampton ทีมตรงข้ามของนอร์ทแฮมป์ตันเจมี่บราวน์ของพวกเรานั่นเองนะครับผมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้ครับ เรามาสรุปตารางคะแนนและก็สถานการณ์ของลีกต่างๆกันนิดนึงนะครับผมคุณผู้ชมอันดับที่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้แก่ southampton อย่างที่คุณผู้ชมทราบไปนะครับเราลงเล่นไปสามสิบแปดเกมชนะไปยี่สิบเจ็ดเสมอไปเจ็ดและก็แพ้ไปอีกสี่นะครับผมมีแปดสิบแปดแต้มตรงนี้และอีกสามทีมที่ติดตามไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้แก่ลิเวอร์พูลเชลซีท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับผมอันดับที่ห้าอย่างเลสเตอร์ต้องไปเพลย์ออฟนะครับผมก็มาดูกันว่าเลสเตอร์เนี่ยจะสามารถคว้าชัยชนะในเพลย์ออฟแล้วก็ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือเปล่านะครับอันดับที่หกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องไปเล่นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนั่นเองเนี่ยฮะคุณผู้ชมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจบไปอันดับที่แปดอาร์เซนอลจบไปอันดับที่เจ็ดนะครับไปดูโซนตกชั้นกันนิดนึงครับคุณผู้ชมไบรตันลีดยูไนเต็ดเวสต์บรอมวิชอัลเบียนตกชั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือพรีเมียร์ลีกในปีนี้แหละครับ The Emirates เอฟ เอ ครับของอังกฤษนะครับผมก็เป็นยอดทีมนะครับอย่างลิเวอร์พูลที่คว้าชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งก็คว้าถ้วยแชมป์หนีไปครอบครองสำหรับลิเวอร์พูลครับ คาราบาวครับของอังกฤษนะครับผมก็อยู่กับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นถ้วยที่สองที่พวกเขาเข้าชิงกันนะครับครั้งนี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าชัยเหนือลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์คาราบาวครับไปครอบครอง The UEFA Super Cup International นะครับผมหรือว่าแชมป์ UEFA Champions League ปะทะกับแชมป์ UEFA Europa League ในปีที่แล้วนั่นเองนะครับก็ในเกมเนี่ยเสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับเซบีย่านะครับสุดท้ายแล้วเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ยิงจุดโทษได้เฉียบขาดกว่านะครับเอาชนะเซบีย่าไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสี่จากการดวลจุดโทษเลยครับ ส่วนถ้วยที่ทุกสโมสรในยุโรปต้องการจะคว้ามันมาครอบครองอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าถ้วยบิ๊กเอียเนี่ยปีนี้ดวลกันไปจนถึงดวลจุดโทษเลยนะครับผมคุณผู้ชมเป็นเกมระหว่างอินเตอร์มิลานกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเสมอกัน สองสอง ภายในเกมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นอินเตอร์มิลานที่ยิงจุดโทษได้เฉียบขาดกว่านะครับคว้าชัยเหนือบาเยิร์นไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามจากการดวลจุดโทษก็ยินดีด้วยกับอินเตอร์มิลานครับยักษ์หลับเนี่ยได้ถูกปลุกขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม ฟุตบอลถ้วยเล็กของยุโรปอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมคุณผู้ชมก็เป็นทางฝั่งของมันชั่นกลักบักนะครับที่คว้าชัยเหนือฮอฟเฟนไฮม์ไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่งในเกมนัดชิงครับไม่ได้ดวลจุดโทษนะถ้วยนี้ เราไปดูในส่วนของดาวซันโวสูงสุดนะครับผมจ่ายเพื่อนยิงสูงสุดแล้วก็เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดประจำทัวร์นาเมนต์ต่างๆกันคุณผู้ชมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเดนนี่อิงเป็นดาวซันโวสูงสุดที่สามสิบเก้าประตูนะครับผมแอสซิสต์สูงสุดเป็นเจมส์วอร์ดพราวสิบเก้าแอสซิสต์นะครับและก็เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดเป็นแองกัสกันของพวกเราเองครับคุณผู้ชมสิบเจ็ดคลีนชีทนั่นเองนะครับเท่ากับว่าสามรางวัลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนักเตะของ southampton เก็บเรียบเลยครับ The Emirates เอฟ เอ ครับนะครับผู้ที่ยิงประตูได้มากที่สุดเป็นโรเบโตเฟมิโนของลิเวอร์พูลนะครับหกประตูนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมจ่ายให้เพื่อนยิงสูงสุดก็เป็นโรเบโตเฟมิโนกับซาดิโอมาเน่คนละสามแอสซิสต์นะครับเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดเป็นเฮนเดอร์สันของคริสตัลพาเลซนะครับผมฟอสเตอร์ของวอตฟอร์ดอีสต์วูดของออกฟอร์ดยูไนเต็ดเดเคอาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาริซอนเบเกอร์ของลิเวอร์พูลและดิเบอร์กาของทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับคุณผู้ชมเก็บไปคนละสองคลีนชีทก็ได้ด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละครับ ในส่วนของคาราบาวคัพอังกฤษนะครับผมลาฮีมสเตอร์ลิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อเดลากุลของฮาวซิตี้นะครับผมรวมถึงโอลิเซ่ของลีดดิ้งด้วยนะครับคุณผู้ชมยิงไปคนละสี่ประตูก็คว้ารางวัลด้วยกันไปทั้งสามคนนะครับจ่ายให้เพื่อนยิงมากที่สุดในรายการนี้นะครับเป็นจอห์นสันของเปรสตันนอร์ทเอ็นนะครับผมที่สามแอสซิสต์แล้วก็ลาฮิมสเตอร์ลิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามแอสซิสต์เช่นกันนะครับเก็บคลีนชีทได้มากสุดเป็นเอเดอร์สันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สี่คลีนชีทเลยครับผมและนี่ก็คือคาราบาวครับนะครับ ในส่วนของยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับดาวซันโวสูงสุดก็เป็นทางฝั่งของโทมัสมูลเลอร์บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมแล้วก็โอคัมโปสของเซบีย่านะครับยิงไปคนละหนึ่งประตูแล้วก็ไปดวลจุดโทษเขาไม่นับนะครับแอสซิสต์ให้เพื่อนยิงสูงสุดไม่มีนะครับไม่น่าจะมีใครจ่ายให้เขาน่าจะยิงกันเองนะครับแล้วก็เก็บคลีนชีทก็ไม่มีเหมือนกันมันเป็นเกมเดียวแชมป์เลยนะครับผม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้ขับเคี่ยวกันมันมากครับผมคุณผู้ชมเลวันดอฟสกี้นะครับผมเป็นดาวซัลโวสูงสุดที่ สิบเอ็ด ประตูนะครับอันดับที่สองเป็นเอเดนอาซาของเรอัลมาดริดที่ สิบ ประตูนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมโอ้โหลูกเดียวเองนะที่ชนะกันตรงนี้นะครับจ่ายให้เพื่อนยิงมากที่สุดเป็นลีลอยซาเน่ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมห้าแอสซิสต์สวยๆไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดมีถึงสองคนนะครับผมเป็นเฮนาโรวิชของอินเตอร์นะครับอันนี้น่าจะเป็นของแชมป์เลยนะครับที่ห้าคลีนชีทแล้วก็จานโอบลักของแอตเลติโกมาดริดที่ห้าคลีนชีทเช่นกันครับคุณผู้ชมโอ้มันนะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้ ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมดาวซันโวสูงสุดเป็นอินซินเย่ของนาโปลีนะครับที่ เก้า ประตูนะครับผมเจ้าตัว และก็แอสซิสต์สูงสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของเฮนริกมาคีตายานนะครับห้าแอสซิสต์จากโรม่านั่นเอง เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดเป็นโบแมนนะครับของฮอฟเฟนไฮม์ที่ แปด คลีนชีทอุปเจ้า แปด คลีนชีทจากการลงเซต สิบห้า เกมอืมน่าสนใจนะผู้รักษาประตูคนนี้แม่เลโน่ของอาร์เซนอลยังสู้ไม่ได้เลยครับเลโน่ได้แค่ เจ็ด คลีนชีทเท่านั้นนะ งานมอบรางวัลก็มาครับผมคุณผู้ชมยูฟ่ายูโรปาลีกปีนี้เป็นของโบรุสเซียมันชั่นกักบักนะครับผมก็แสดงความยินดีกับแฟนบอลทีมนี้ด้วยนะครับปิดสกอร์เหนือออฟเฟนไฮม์ไปได้ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งคุณผู้ชม นักเตะยอดเยี่ยมประจำยูฟ่ายูโรปาลีกทัวร์นาเมนต์นะครับผมก็ได้แก่นักเตะจากทีมแชมป์อย่างทางฝั่งของลาสตินโดนะครับผมคุณผู้ชม นักเตะสัญชาติเยอรมนีอายุ สามสิบสอง ปีเล่นในตำแหน่งกลางตัวลุกนะครับก็คว้ารางวัลนี้ไปครอบครองอย่างสมเกียรติเลยครับก็สมแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาได้เป็นแชมป์ในปีนี้นั่นเอง รางวัลถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าบิ๊กเอียปีนี้ก็จะเป็นทีมไหนไปไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับผมเสมอ สองสอง ในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าชนะจุดโทษบาเยิร์นไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม ยินดีด้วยนะครับผมอินเตอร์มิลาน และนักเตะยอดเยี่ยมประจำยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทัวร์นาเมนต์นะครับผมไม่ใช่นักเตะของทีมแชมป์อย่างทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับผมกลับกลายเป็นนักเตะอย่างเอเดนอาซาจากเรอัลมาดริดเฉยเลยครับคุณผู้ชมไม่ได้แชมป์แต่ว่าได้ถ้วยรางวัลก็ยินดีด้วยนะสำหรับเอเดนอาซานะครับ นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แก่ฮาเมสโรดริเกซครับคุณผู้ชม <laughs> ได้มาได้ยังไงวะเนี่ยกูได้แชมป์นะเว้ยเพื่อน ไม่ต้องเสียใจไปครับผมคุณผู้ชมนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเราไม่ได้มาครอบครองนะครับแต่ว่าเราได้รางวัลที่มันใหญ่กว่านั้นครับคุณผู้ชม Player of the Tournament ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนักเตะยอดเยี่ยมประจำพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ได้แก่ไม่ใช่แดนนี่อิงส์แต่เป็นเจมส์วอร์ดพราวครับผมคุณผู้ชมกัปตันทีมคนเก่งและก็เป็นกำลังหลักของพวกเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับไม่มีงอแงไม่มีบาดเจ็บไม่มีบ่นไม่มีอะไรทั้งนั้นแถมยังเป็นห่วงเราในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวอีกด้วยนะครับผมนี่เลยครับกัปตันทีมที่แท้จริงและก็ยินดีด้วยสำหรับเจมส์วอร์ดพราวกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผม ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แก่แองกัสกันครับผมคุณผู้ชมพาทีม southampton คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างปาฏิหาริย์ไปในซีซั่นนี้สมควรเลยครับที่จะได้รางวัลนี้ไปครอบครอง สถิติส่วนตัวของ Wayne Rooney ในซีซั่นแรกเนี่ยได้ถูกจารึกเอาไว้ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมค่าจ้างเนี่ยจะได้อยู่ที่ สามหมื่น ปอนด์นะครับผมแล้วก็สถิติในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาได้หนึ่งถ้วยนะครับผมแล้วก็ถ้วยในประเทศและนอกประเทศเนี่ยไม่ได้เลยสักถ้วยเดียวนะครับผมคุณผู้ชมทีมที่เราจัดการไปด้วยสกอร์มากที่สุดเนี่ยเป็นเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมพวกเราจัดการเลสเตอร์ไปได้ด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อศูนย์จากเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทีมที่เราพ่ายแพ้ด้วยสกอร์มากที่สุดน่าอับอายที่สุดเนี่ยเป็นความพ่ายแพ้ต่อเอเวอร์ตันนะครับผมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่นะครับผมคุณผู้ชมในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับผมและเงินที่เราใช้จ่ายไปมากที่สุดเนี่ยคือ สามสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับผมคุณผู้ชมและก็สถิติของทีมเราเองนะครับลงเล่นไปทั้งหมดในฤดูกาลนี้เลยนะครับ สี่สิบสอง เกมชนะไปทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า นะครับเสมอไป เจ็ด แพ้ไป หก นะครับผมคุณผู้ชมเราก็ทำสถิติเอาไว้สวยหรูมากเลยนะครับผมในซีซั่นแรกนี้ของ Wayne Rooney ก็จบลงไปแล้วนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับซีซั่นนี้ของ Wayne Rooney Road to the Best Manager นะครับผมมาร่วมโหวตกันหน่อยคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยจะจบกันแบบไหนดีนะครับผมคือหนึ่งอยากจะให้จบตรงนี้เลยนะครับสวยๆกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษคือไปเล่นซีรีส์อื่นเลยนะครับผมกับสองเล่นทีมนี้เหมือนเดิมแต่ว่าพาทีมเนี่ยไปคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมและสามย้ายไปคุมทีมอื่นครับคุณผู้ชมทีมที่ผมมีให้เลือกเนี่ยเป็นทีมที่เกี่ยวข้องกับ Wayne Rooney ทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอเวอร์ตันนะครับผมรวมถึงทางฝั่งของดาร์บี้เคาน์ตี้ด้วยนะครับผมคุณผู้ชมถ้าจะให้ผมไปคุมทีมอื่นนอกจากสามทีมนี้ผมคิดว่าผมคงจะไม่ทำนะครับเพราะว่ามันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับรูนี่เลยนะครับทั้งสามหัวข้อนี้สามารถโหวตกันมาได้เลยครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ซีรีส์ยาวๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับถ้าอยากจะสนับสนุนเราก็ง่ายๆเลยกดสมัครสมาชิกเข้ามาคุณผู้ชมเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทตกวันละหนึ่งบาทเศษๆเท่านั้นเท่านี้คุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนหลักของช่อง Panda jr อย่างเป็นทางการแล้วเลยครับสำหรับวันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยนะครับที่พาทีมคว้าแชมป์มาถึงจุดนี้ได้นะครับด้วยความให้กำลังใจจากเพื่อนๆหลายๆคนทำให้ผมเนี่ยสร้างคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องแบบนี้ออกมาผมสัญญานะครับว่าจะพัฒนาคอนเทนต์ให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้ไปเรื่อยๆและเราจะอยู่ด้วยกันไปอีกยาวขอกราบสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ดูแลสุขภาพด้วยนะสวัสดีวันแห่งความรักที่เพิ่งผ่านมาด้วยนะครับผมสมหวังกันทุกคนกราบสวัสดีครับ